เกมใหม่ประจำเดือนกุมภาพันธ์กันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็มีเกมใหม่มาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยก็มีหลากหลายเกมเช่นเดิมเหมือนเคยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบดูเกมใหม่หรือว่ามองหาเกมใหม่เล่นอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but
เกมผ่อนคลายเล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็จะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Hello Kitty Island Adventure นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับเปิดให้ทั้งมือถือ PC แล้วก็คอนโซลสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นรูปแบบเกมแนวสไตล์แบบ Open World ที่เราเนี่ยจะนำเหล่าตัวละครใน Hello Kitty เนี่ยมาเล่นกันในการใช้ชีวิตบนเกาะร้างแห่งหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยจะไปเริ่มต้นใหม่บนเกาะนั้นให้ได้ แล้วก็ในการเริ่มต้นใหม่นั้นนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอะไรต่างๆให้เราได้เล่นกันค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันอย่างเช่นการไปผจญภัยบนเหมืองการสร้างบ้านการสร้างห้องการตกแต่งการทำ quest หรือว่าจะเป็นการทำอาหารตกปลาก็มีเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมุมมองมุมสูงเลยนะครับตัวเกมยังสามารถเล่น co-op เล่นกับผู้เล่นเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับภารกิจด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยครับสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ทั้งตัวของ PC คอนโซลแล้วก็มือถือแต่ว่ามือถือตอนนี้มีเฉพาะในฝั่ง iOS เท่านั้นนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับจะเล่นผ่าน Apple Arcade ด้วยเราก็มาอยู่สำหรับเกม PC ที่ลงให้บนมือถือกันบ้างอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Gamora นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Gamora นี่จะเป็นเกมแนว Survival Horror หรือว่าเกมแนวหนีผีนั่นเองนะครับแนวสไตล์ของอินเดียด้วยนะครับมันจะเป็นธีมอินเดียเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักบวชที่จะต้องมาช่วยหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Gamora ที่โดนผีเข้าสิงเราเนี่ยจะต้องไปช่วยเขาแล้วก็จะต้องแก้ไขปริศนาด้วยแล้วก็จะต้องเอาชีวิตรอดจากเธอให้ได้ด้วยในระหว่างการทำพิธีกรรมนะครับเนาะตัวเกมเนี่ยก็น่าจะเป็นเกมที่ก็น่าจะมีความสนุกแล้วก็จะมีความหลอนมากๆภาพกราฟิกต้องบอกว่าค่อนข้างที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่1สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับตัวเกมนะครับตอนนี้นะครับเปิดให้ลงทะเบียนกันเป็นที่เรียบร้อยทั้งฝั่ง iOS แล้วก็ Android นะครับก็สามารถไปลงทะเบียนรอเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวการ์ตูนกันบ้างอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Disney Realm Breakers นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Tower Defense ที่เราเนี่ยจะนำเหล่าตัวละครใน ดิสนีย์เนี่ยมาปกป้องฐานจากเหล่าศัตรูที่จะมาบุกฐานของเราเรามีเพียงหน้าที่ในการนำเหล่าตัวละครในตัวละครดิสนีย์นะครับมาจัดทีมต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยก็จะเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักอยู่ในตัวและภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ลองเล่นกันดูแล้วกันนะตัวเกมนี้นะครับยังสามารถสร้างเมืองได้ด้วยเกมที่ทำจากแอนิเมชันจาก Netflix กันอีกเกมหนึ่งอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Carmen Sandiego นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็มีทั้งแอนิเมชันให้เราดูสำหรับใครที่อยากดูแอนิเมชันก็เข้าไปดูใน Netflix กันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นจอมโจรสาวคนหนึ่งนะครับที่จะต้องออกไปหยุดอาชญากรรมระดับโลกให้ได้เพราะว่าจอมโจรคนนี้เนี่ยเขาจะกลับตัวเป็นคนดีนั่นเองนะครับตัวเกมนะครับหลักๆของตัวเกมนี้ก็คือการผจญภัยในตัวของสถานที่ต่างๆ แล้วก็สืบคดีต่างๆ ตาม quest ของเกมที่เขากำหนดให้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็ยังสามารถเดินเองได้หรือว่าบางด่านเนี่ยเราไม่สามารถเดินเองก็ได้นะครับตัวเกมส่วนใหญ่จะเป็นการแก้ไขปริศนาพูดคุยกับเหล่า NPC หาเบาะแสต่างๆ เพื่อนำไปวิเคราะห์เพื่อหาเป้าหมายในแต่ละด่านนั้นๆ ให้ได้เลยนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีแล้วก็กราฟิกค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็มีด่านหลากหลายด่านให้เราได้ไปเล่นกันด้วยนั่นเองนะครับเกมเล่นผ่อนคลายเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Silent Mist Situation นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับเรานี่จะได้ออกไปสำรวจในสถานที่โบราณที่เต็มไปด้วยเหล่าสัตว์ประหลาดนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยจะได้ไปสร้างฐานแล้วก็อยู่ที่นั่นให้ได้นะครับในการสร้างฐานตัวเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องนอนเพื่อปั๊มเงิน แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถสร้างตัวของอาวุธเพื่อต่อสู้กับปีศาจที่จะมาบุกฐานของเราบุกที่นอนของเราให้ได้นะครับตัวเกมมันจะคล้ายๆตัวเกมที่เป็นเกมผีที่จะมาบุกเตียงคล้ายๆเกมนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังมีโหมดอื่นให้เราเล่นกันด้วยนอกเหนือจากโหมดสร้างฐานก็จะเป็นโหมดที่เราเนี่ยจะต้องปกป้องฐานจากศัตรูที่เราเนี่ยจะต้องอัปเกรด skill เพื่อไปต่อสู้กับศัตรูให้ได้นะครับในระหว่างการต่อสู้นะครับมันก็จะมี skill ระหว่างการเล่นด้วยนะครับมันจะผสมแนว roguelite เข้าไปด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมอาจจะไม่ได้สวยจนเกินไป มันจะเป็นแนว 2D หน่อยๆ นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ เกมต่อมาที่เป็นเกมแนว Turn Based RPG กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Reign of Titan นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้สร้างเหล่าไททันต่างๆนะครับมาต่อสู้ในแบบสไตล์ของเรา ซึ่งตัวเกมเป็นเกมแบบ PVP เล่นกับผู้เล่นนะฮะตัวเกมนะครับจะให้เราเนี่ยสร้างเหล่าไททันนะครับแล้วก็เหล่าไททันนั้นที่เราสร้างเนี่ยเราเนี่ยจะต้อง เลือกการ์ดของไททันนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็ไปต่อสู้กับศัตรูนั่นเองนะครับสามารถตกแต่งตัวละครได้นะครับสามารถเปิดไททันใหม่ๆมาได้เช่นเดียวกันนะครับก็รูปแบบการเล่นภายในตัวเกมเนี่ยจะเป็นการจัด deck การ์ดเพื่อต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามไททันของเราเนี่ยยังสามารถใช้ skill ต่างๆได้ขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าเราเนี่ยจะเอาการ์ดตัวไหนลงไปให้เขาเนี่ยสวมใส่ skill กับฝั่งศัตรูนั่นเองนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเกมแนวจำลองสถานการณ์กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Cardboard King นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับเป็นเกม PC มาก่อน แล้วก็ตอนนี้เปิดให้บริการในมือถือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้าของร้านรับซื้อแลกเปลี่ยนการ์ดตัวเกมนี้ครับมันจะอิงตามชีวิตจริงที่เขาเนี่ยมีการเล่นการ์ดขายการ์ดกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะอิงตามตัวนั้นเลยนะครับทั้งตัวของราคาที่จะขึ้นการ์ดนี้การ์ดสีนี้จะแพงการ์ดสีนี้จะถูก แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว pixel art ด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เล่นรายวันไปเรื่อยๆนะครับมีการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการการ์ดด้วยภายในเกมสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวสร้างเมืองบนเกาะที่รกร้างอีกเกมหนึ่งแต่ว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะพิเศษจากตัวเกมอื่นก็คือเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นไดโนเสาร์ที่เหลือรอดสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dino Blitz นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นไดโนเสาร์ที่เหลือรอดจากอุกกาบาตแล้วเราเนี่ยจะต้องสร้างรกรากบนเกาะแห่งนั้นให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็เป็นเกมแนวสร้างเมืองเนาะเราเนี่ยก็ต้องพัฒนาเมืองของเราให้ใหญ่โตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หาทรัพยากรมาเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับยิ่งเราสร้างเมืองได้ใหญ่นะไดโนเสาร์ที่มาอยู่กับเราเนี่ยเขาก็มีจำนวนที่เยอะขึ้นเพิ่มตามแล้วก็จะมีการแบ่งหน้าที่ในการใช้งานกันด้วยว่าเขาเนี่ยจะไปทำอะไรบางตัวจะเป็นนักรบบางตัวจะเป็นสร้างบ้านก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมี map ที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับใครที่อยากออกไปผจญภัยนะครับก็สามารถออกไปผจญภัยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว pixel art ด้วยนะครับแล้วก็ไม่กินสเปคเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆแล้วก็เอาไว้เล่นสนุกๆแก้เครียดกันบ้างสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Brave Cat นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Brave Cat เนี่ยจะนำน้องเหมียวนะครับออกไปต่อสู้กับเหล่า monster ด้วยการต่อสู้แบบสุ่มนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องกด checkpoint ให้โดนศัตรูได้มากที่สุดเพราะว่าตัวรัศมีการโจมตีของเราเนี่ยมันจะหมุนวนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เรายังสามารถนำเอาเหล่าอาวุธต่างๆเนี่ยไปใช้งานได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับอาวุธภายในเกมนะครับมันจะมีรัศมีในการโจมตีค่อนข้างที่แตกต่างกันพอสมควรขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าจะเอาตัวไหนไปโจมตีศัตรูแล้วก็ทำให้ตัวเกมเนี่ยชนะได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวเกมเนี่ยจะเล่นเป็น turn ๆไปถ้าเรากำจัดศัตรูที่ภารกิจเขากำหนดได้ก่อนจะหมด turn นะครับก็ถือว่าเป็นอันชนะไป ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว 2D นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมคล้ายๆตัวเกมยูริกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Rising Nation นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Rising Nation เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องสร้างฐานแล้วก็ไปยึดฝั่งศัตรูแบบเรียลไทม์ด้วยเหมือนกันตัวเกมมันจะเป็นแนว RTS นั่นแหละนะครับเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ตัวเกมนะครับมันจะเน้นการสร้างเมืองไปด้วย แล้วก็สามารถบุกศัตรูได้ด้วยเหมือนกันนะครับมีการสร้างเมืองต่างๆ ยิ่งเราเล่นไปเยอะเท่าไหร่นะครับตัวเมืองของเราเนี่ยมันก็จะยิ่งสามารถอัปเกรดตัวละครอัปเกรดสถานที่อยู่อาศัยต่างๆ เพื่อช่วยให้เมืองของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ได้เหมือนกัน ภาพกราฟิกเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นอีกเกมนึงที่เอาไปเล่นแก้ขัดได้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นสไตล์แนวยูริอยู่เกมนี้ก็ตอบโจทย์ มากๆเลยนั่นเองนะฮะเกมแนวแก้ไขปริศนากราฟิกสบายตากันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Eric and the Rune Kingdom นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครอย่างอาริกนะครับที่จะต้องไปกอบกู้แผ่นดินให้ได้ตัวเกมเนี่ยมันจะมีปริศนาที่ซ่อนอยู่ภายในเกมนะครับเราเนี่ยจะต้องเข้าไปแก้ไขปริศนาแล้วก็ผ่านในแต่ละด่านไปให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะมีกราฟิกที่ค่อนข้างจะสบายตามากๆ แล้วก็ภารกิจภายในเกมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแก้ไขปริศนา แล้วก็มองหาเกมแนวแก้ไขปริศนาน่าเล่นอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับต้องมาลองเล่นเกมนี้นั่นเองนะฮะเกม RPG ที่เป็นแนวสไตล์อนิเมะที่ผสมอนิเมะต่างโลกเข้าไปด้วยอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Isekai Isekai นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะนำเหล่าตัวละครในอนิเมะต่างโลกเนี่ยมาอยู่ภายในตัวเกมตัวเกมเดียว แล้วก็ตัวเกมนี้จะเป็นรูปแบบการจัดทีมตัวละครเพื่อไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูในรูปแบบแบบเรียลไทม์นะครับไม่ใช่แบบแนว turn-based เนาะแล้วก็ตัวเกมนะครับยังสามารถเลือกตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยจะเอาตัวละครตัวไหน ในอนิเมะเรื่องไหนมาเล่นนะครับสามารถอัปเกรดได้สามารถเปิด กาชาได้นะครับกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมี cutscene ระหว่างการใช้ท่าไม้ตายด้วย ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะฮะเกม PC ที่ลงให้บนมือถือกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Rust Mobile นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเกม Rust ลิขสิทธิ์แท้ตัวเกมนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดเล่นกับเพื่อนได้นะครับที่เรานี่ยังจะลงมาชีวิตรอดกัน แล้วก็สร้างบ้านสร้างถิ่นฐานอยู่อาศัยนะครับแล้วก็สามารถ craft ของได้เช่นเดียวกันกราฟิกค่อนข้างสวยภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมองบุคคลที่1นะครับสำหรับตัวเกมในตอนนี้นะครับก็จะเปิดให้ Alpha Test ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยอยู่ในโซนแคนาดานะสำหรับใครที่อยากเข้าไป test เกมนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไป test กันได้ในโซนแคนาดานั่นเองนะครับเนาะเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มแล้วก็ผสมแนวบริหารจัดการเข้าไปด้วยนะครับอย่างตัวเกมที่มีชื่อว่า Farm Hustle นั่นเองนะครับสำหรับตัว Farm Hustle นี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องสร้างฟาร์มของเราให้ใหญ่โต เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเราเนี่ยจะได้สร้างผลิตผลให้ได้เยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับแรกๆอาจจะได้ปลูกได้แค่ข้าวเล่นไปเรื่อยๆนะครับเรายังสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ปลูกพืชใหม่ๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับกราฟิกต้องบอกเลยว่าไม่กินสเปคเลยมันจะเป็นแนวลายเส้น 2D เลยนะครับเนาะสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมจากทางค่าย Ubisoft กันบ้างนะครับนานๆทีออกเกมมือถือมาให้เราได้เล่นกันนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Brum Super Brawl นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Brum Super Brawl เนี่ยจะเป็นเกม1 vs 1เล่นกับผู้เล่นดวล1-1 กัน โดยการจัดทีมเราตัวละครนะครับไปต่อสู้กัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะแตกต่างจากเกมอื่นตรงที่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว turn-based ที่จะเล่นพร้อมกันจะเลือก skill พร้อมกันในการเล่นในแต่ละทีมันจะไม่สลับกันนะครับมันจะเป็น turn เดียว แต่ว่าให้เราเนี่ยเลือกการใช้ skill เลยว่าเราเนี่ยจะโจมตีตัวไหน ถ้าเราเดินไปโจมตีตัวหนึ่งถ้าตัวหนึ่งเดินออกจากการโจมตีของเราก็ถือว่าเป็นอันไม่โดนนะครับมันค่อนข้างจะมีความท้าทายมากๆ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องอ่านการโจมตีของศัตรูให้ออกว่าศัตรูเนี่ยจะเดินไปในฝั่งไหนด้วยนะครับเป็นการคาดเดาความคิดของศัตรูหรือว่าคาดเดาความคิดของผู้เล่นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยยังสามารถอัปเกรดตัวละครต่างๆ ได้ด้วย แล้วก็สามารถเปิดเอาตัวละครได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกมันจะเป็นแนวน่ารักน่ารักหน่อยแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมใหม่ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม